มีฝรั่งคนหนึ่ง ไปบวช ที่ประเทศอินเดีย วัดที่บวชนี่ก็เป็นวัดแบบทิเบตนะ ท่านเล่าว่า เวลาฉันเนี่ย ไม่ได้ฉันอย่างบ้านเรานะ คืออย่างที่นี่นะก็ ไปตักอาหาร ก็สามารถเลือกได้ว่า อาหารอะไรที่ ชอบ ก็ตักเยอะอาหารอาหารที่ไม่ชอบก็ตักน้อย แต่ที่วัดนั้นเนี่ย จะมีพระ ผัดเวรกันมาเสิร์ฟนะเรียกว่าภัตตุเทศ อาหารที่มาเสิร์ฟก็ วันวันหนึ่งก็มีไม่กี่อย่าง ข้าวผักแกง แล้วก็มักจะซ้ำๆกัน พระท่านก็จะเอา อาหารมาวางไว้ที่โต๊ะ มีเท่าไหร่ก็ฉันให้หมด ไม่มีสิทธิ์เติม ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวัน นะ เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี อาหารก็ ซ้ำๆกัน ดูจำเจ แต่วันหนึ่งช่วงเพลเนี่ยนะก็มี ท่านก็เห็นพระนี่ นำไอติมมามาเสิร์ฟ เดินนำหน้ามาเลยนะพร้อมกับถ้วยไอติม พระฝรั่งเนี่ยไม่เคยเห็นไม่ได้ฉันไอติมมานานแล้ว เห็นไอติมก็ดีใจ แต่ว่ามื้อนั้นเนี่ยไม่ได้มีแต่ไอติมนะ อาหาร ที่เคยฉัน แกง ก็ยังต้องฉันต่อไป เอาไอติมมาวางไว้บนโต๊ะ แต่ว่าก่อนจะฉันไอติมก็ต้องฉันข้าวแกงผักก่อน แล้วธรรมเนียมที่นั่นเนี่ย ฉันช้านะ ต้องเคี้ยวละเอียด คงจะ มีการภาวนาไปด้วยแบบ เวลายก เวลาตัก หรือเวลา ตักอาหารเวลา ตักใส่ปากนี่ก็ต้อง ทำแบบช้าๆ เคี้ยวช้าๆ ก็หมายความว่า กว่าจะฉันหมดนี่ก็เกือบชั่วโมงนะ ระหว่างที่ท่านฉันเนี่ยท่านก็เห็นไอติมเนี่ย ที่วางอยู่ มันกำลังละลายนะเพราะว่าตอนนั้นเป็นกลางวันแล้วก็เป็นช่วงหน้าร้อนด้วย ไอติมกำลังละลายแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าต้อง ฉันข้าวก่อน แต่ฉันเร็วก็ไม่ได้นะ เพราะว่าคนหนึ่งเขาก็ฉันช้ากัน เห็นไอติมมันกำลังละลายแล้วก็ ที่เรียกก็ เสียใจแต่ตอนหลังก็ เริ่มหงุดหงิด นะ เพราะไอติมถ้ามันละลายเนี่ยมันก็ไม่อร่อย นะ ยิ่งฉันไปก็ยิ่งโมโหยิ่งหงุดหงิด นะเพราะว่าที่คาดหวังว่าจะได้ ฉันไอติมอร่อยๆนี่ มันกำลังจะกลายเป็น ความผิดหวังไปแล้ว ทีแรกก็ร้อนรนนะ แต่ตอนหลังก็ เริ่มโมโห ว่า ทำไมจึง ให้ฉันไอติมทีหลัง ทำไมไม่ให้ฉันไอติมก่อน ให้ฉันไอติมทีหลังนี่มันก็ หมดท่าเลย เพราะว่า ไอติมมัน ละลายไปเรื่อยๆ กว่าฉันเสร็จนี่ไอติมก็ ละลายไปหมดแล้ว แล้วก็ ไม่เย็น โกรธมากนะพระฝรั่งบอกโกรธมากเลย แต่ระหว่างที่โกรธนั้นเกิดได้สติขึ้นมา ว่า ในเมื่อไอติมมันก็ละลายไปแล้ว รสชาติมันก็หมดไปแล้ว ทำไมไม่ยอมรับความจริงซะ ยอมรับความจริงว่า ไอติมมัน มันหมดรสชาติไปแล้ว มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ คาดหวัง พอยอมรับได้นะใจสงบเลยไอ้ที่มันร้อนรุ่มที่โกรธนะ มันหายไปเลย ไอติมก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าความรู้สึกเปลี่ยนไป ทีแรกนี่ โกรธนะ เป็นทุกข์มากเลย เพราะมันเพราะใจมันยอมรับไม่ได้ ใจมันยอมรับกับสิ่งที่เห็นไม่ได้ไอติมที่กำลังละลาย ยิ่งมันละลายหมดนี่ก็ยิ่งแค้นเข้าไปใหญ่ เพราะว่ามัน มันไม่เป็นไปดั่งใจ ไอ้ความรู้สึกยอมรับไม่ได้เนี่ยมัน ทำให้เกิดความทุกข์ก็ไม่เกิดความโกรธมาก แต่พอยอมรับได้นะใจมันสงบเลย ท่านก็เลยได้คิดนะว่าโอ้ ปัญหาจริงมันไม่อยู่ที่ไอติมมัน มันละลายนะ แต่ว่าปัญหาจริงอยู่ที่ใจใจที่ไม่ยอมรับใจที่ผลักไสสิ่งที่เห็น สิ่งที่ปรากฏต่อหน้า แต่ทันทีที่ใจยอมรับได้นะ มันเบาเลย ก็เป็นบทเรียนนะที่ จำได้แม่นนะแม้ว่าสึกออกมาแล้วนี่ก็ยังจำเหตุการณ์นี้ได้ว่า ไอ้ความทุกข์เนี่ย ที่เกิดกับใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ สิ่งที่ปรากฏต่อหน้า หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตน นะแต่มัน อยู่ที่ใจที่ผลักไสไม่ยอมรับ แต่เมื่อก็ตามที่ยอมรับได้นี่ แม้เหตุการณ์หรือสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้ามันไม่ได้แปรเปลี่ยน มันยังแย่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าใจสงบแล้ว เรื่องนี้ก็ทำให้นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องของพระฝรั่งเหมือนกัน พระฝรั่ง ท่านนี้ก็คือ อาจารย์พรหมวังโส ตอนนี้เป็น เจ้าคุณแล้ว อยู่ประเทศ ออสเตรเลีย แต่ถ้าเป็นพระอังกฤษนะ ถ้าเราว่าตอนที่มาบวชใหม่ๆนะ อยู่กับหลวงพ่อชาที่วัดหนองประพง ช่วงนั้นก็มีการก่อสร้างโบสถ์นะ คือเป็นวัด ป่านานาชาตินะ มีการสร้างโบสถ์โบสถ์อยู่บนเนิน สร้างเสร็จเนี่ยก็มี กองดิน เหลืออยู่เยอะเลย หลวงพ่อชาก็ บอกให้พระในวัดเนี่ย ขนดิน ไปไว้หลังโบสถ์ โอ้ก็ต้องรวมกำลังพระทั้งวัดเลย ช่วยกันขนดิน ตั้งแต่สิบโมง เช้า จนถึงค่ำ วันหนึ่งก็ยังไม่เสร็จ วันที่สองก็ยังไม่เสร็จนะกว่าจะเสร็จก็วันที่สาม นะแดดร้อนเหนื่อยกันมาก วันที่สามตอนที่ใกล้จะเสร็จเนี่ย หลวงพ่อท่านก็มีกิจ นะไปแสดงธรรมที่วัดอื่น คราวนี้พอย้ายเสร็จเนี่ย วันรุ่งขึ้นเจ้ารองเจ้าว่าท่านก็บอกว่า ประชุมพระแล้วก็บอกว่า ไอ้ที่ย้ายมันย้ายผิดที่นะ ต้องย้ายไปอีกที่หนึ่ง โอ้พระได้ฟังก็ หลายท่านก็บ่นเลยนะเพราะว่า สามวัน ก่อนนี่ก็เหนื่อยกันมาก นึกว่างานจะเสร็จที่ไหนได้ต้องย้ายอีกแล้วเนี่ย แต่ว่า คำสั่งก็เป็นคำสั่งนะเพราะนั้นก็ต้องขนกัน ขนดินใส่รถเข็น ย้ายไป อีกที่หนึ่ง สามวันเนี่ยกว่าจะเสร็จ อันนี้พอย้ายเสร็จนะไปที่ใหม่เนี่ย หลวงพ่อชาท่านกลับมาพอดี ท่านเห็นก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมย้าย ไปตรงนั้นน่ะ ย้ายไปได้ยังไงตรงนั้นน่ะ มันผิดที่ให้ย้ายกลับมาที่เดิม โอ้กรนี้นี่ พระฝรั่งเนี่ยอาจารย์พรหมวังโสนี่ โมโหมากเลยนะ แปลว่าที่ทำมา หกวัน มันสูญเปล่านะ ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ ระหว่างที่ขนดินไปท่านก็บ่นไป บ่น ว่าทำไมเนี่ยพระผู้ใหญ่ไม่คุยกันให้รู้เรื่อง นะ เสร็จแล้วต้องมาเดือดร้อนพระเด็กๆ อย่างนี้มันถูกที่ไหน ขนดินไปก็บ่นไปขนดินไปก็บ่นไป ที่แรกบ่นในใจตอนหลังก็ บ่นออกไปเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วท่านก็ท่านก็สังเกตว่ายิ่งบ่นนะ รถเข็นมันก็ยิ่งหนัก แต่ว่าก็ยังไม่หยุดบ่น จนกระทั่งมีพระไทยรูปหนึ่งนะเห็นอาการของ ท่านก็เลย พูดขึ้นมาเนี่ยปัญหาของท่านคือคิดมาก โอ้ท่านได้สติเลยนะ ใจนี่มันหยุดบ่นเลย ยอมรับ นะ งานที่กำลังทำอยู่ ยอมรับเหตุการณ์ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านบอกว่าโอ้โหมันเบาเลยนะ ไอ้รถที่เข็นหนักๆนี่มันเบาเลย ที่จริงรถมันก็หนักเท่าเดิมนะแต่ว่าที่เบาคือใจ ใจเบา เพราะใจมันหยุดบ่นใจมันยอมรับได้กับการที่ทำ ท่านก็เลยพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การขนหินเนี่ยหรือขนดินเนี่ยมันไม่ยากหรอก นะสิ่งที่ยากสิ่งที่เป็นปัญหาคือความคิดหรือว่าจิตใจ ใจที่บ่นใจที่โวยวายใจที่ไม่ยอมรับใจที่ผลักไส ตรงนี้ต่างหากที่เป็นปัญหา คนเราเนี่ยมันจะคิดว่าความทุกข์นี่มันอยู่ข้างนอก เหตุแห่งทุกข์น่ะอยู่ข้างนอก ไอติมที่ กำลังละลาย เพราะว่า เจ้าวาดบอกให้ฉันไอติมทีหลัง ไอติมที่กำลังละลาย มีความทุกข์เกิดขึ้นก็ไปโทษว่าเนี่ยเป็นเพราะ ไอติมมันถูกปล่อยให้ละลาย หรือว่าขนดิน ก็คิดว่าทุกข์เพราะขนดิน ทุกข์กายอาจจะใช่นะแต่ว่าทุกข์ใจนี่ไม่ใช่นะ ทุกข์ใจเป็นเพราะว่า มันมีการผลักไส มันมีการ ต่อต้านมันมีการไม่ยอมรับ แต่พอพลิกใจนะ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเพราะเห็นว่าเออ มันก็เกิดขึ้นแล้ว ป่วยการที่จะบ่น ป่วยการที่จะโวยวาย หรือมองว่าเนี่ย เหนื่อยกายแล้วเนี่ยอย่าไป ซ้ำเติมใจ ด้วยการบ่นด้วยการโวยวายเลย อย่างนี้เป็นการซ้ำเติมตัวเองเปล่าๆ ถ้ามันจะเหนื่อยก็ให้เหนื่อยแต่กายแต่ใจไม่เหนื่อย อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะมันก็ทำให้ได้สติขึ้นมา สำหรับพระฝรั่งสองท่านนี่อันนี้เหตุการณ์ สองอย่างเนี่ยสองเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนที่ทำให้ได้คิดนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ใจ ใจที่ไม่ยอมรับใจที่ผลักไส จะว่าไปมันก็เป็น เป็นอุบายของอาจารย์นะ ทั้งสองกรณีนี้ก็เป็นอุบาย ของอาจารย์ เป็นความตั้งใจที่อาจารย์ให้ พระในวัด เห็นไอติมมันละลายต่อหน้าต่อตา เป็นอุบายที่ทำให้ เกิดความผิดหวัง ให้ความผิดหวังมัน เกิดขึ้นกับใจเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่า มันทุกข์เพราะอะไร หรือว่าการที่ ครูบาอาจารย์ออกอุบายให้ย้ายหินย้ายกองดิน นะ อันนี้มัน มันเป็นความตั้งใจของท่านนะที่จะให้ ลูกศิษย์ได้เรียนรู้ จากอุปสรรคจากความผิดหวังจากความ จะเรียกว่าความผิดพลาดก็ได้ หรือความ ไม่ถูกต้อง ที่มันเกิดขึ้น ถ้าเราลองพิจารณาดูนะ เวลามีการกระทบเกิดขึ้นเนี่ย หรือมีเหตุการณ์ ใดๆเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเราเกิดความทุกข์ใจขึ้นมาเนี่ย ลองสังเกตดูดีความทุกข์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ เป็นเพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าเราหรือเหตุการณ์ที่เกิดกับเรา แต่มันเพราะใจ ใจที่ผลักไสใจที่ไม่ยอมรับ หรือว่าเป็นเพราะจิตที่มันดิ้น โดยเพราะถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ที่ เรามองว่ามันไม่ถูกต้อง ยิ่ง พวกเราซึ่งใฝ่ธรรมะ เรามักจะ ยึดมั่นกับความถูกต้อง พอมีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นนี่ ใจมันจะดิ้นมากเลย ยิ่งยึดกับยึดมั่นในความถูกต้องมากเท่าไหร่มากเท่าไหร่พอเจอความไม่ถูกต้องนี่มันจะ เกิดอาการขึ้นมาทันที เช่นมีเสียงริงโทนดัง ในศาลานี้ ขณะที่กำลังฟังธรรม หรือว่ามีคน พูดคุยกันในขณะที่คนอื่นกำลังนั่งปฏิบัติ หรือว่าเวลาอยู่ ที่บ้านนะ มีเสียงดังมาจากบ้านข้าง บ้านข้างเคียงหรือว่าเพื่อนบ้านเสียงดนตรีเสียง เอะอะตึงตังอะไรในยามค่ำคืน ไอ้พวกนี้เนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นความไม่ถูกต้อง ในสายตาของเรา พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าเนี่ยลองสังเกตดูใจเนี่ยใจมันจะ เกิดอาการกระเพื่อมนะ เกิดความขุ่นมัว เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาทันที ไอ้ความหงุดหงิดหรือความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเสียง ที่ได้ยินนะ หรือเสียงที่กระทบหูนะ แต่มันเกิดจากใจที่ผลักไส ไม่ยอมรับเสียงที่มากระทบมากกว่า เสียงมันก็เป็นมันก็ดังของมันอย่างนั้นแหละ และบางทีเสียงอาจจะไม่ดังด้วยเสียงอาจจะเบาๆแล้วก็ไม่ใช่เสียงที่หยาบ ไม่ใช่เสียงตึงตังแต่เป็นเสียงเพลงที่ไพเราะ แต่พอมัน ดังผิดที่ผิดเวลา หรือว่า มันดังใน โมงยามที่ไม่ถูกต้อง ใจเราจะมีอาการ ต่อต้านผลักไสทันที และตรงนี้แหละนะคือเหตุแห่งทุกข์ ไม่ใช่เสียง โดยเพราะคนที่ยึดมั่นในความถูกต้อง มันจะ มันจะมีการปฏิเสธ เวลาเห็นความไม่ถูกต้องเกิดขึ้น เออถ้าฝนตก ส่งเสียงดัง ยังไม่เท่าไหร่นะ เวลาฝนตกนี่เสียงฝนกระทบหลังคา มันดังนะ แต่ว่าหลายคนก็รู้สึกเฉยๆ แต่พอมีเสียงพูดคุยเล็กน้อย ดังขึ้นมากระทบหู ในศาลาหรือเสียงลิงโทนดัง ในศาลานี้ ใจเรามีอาการกระเพื่อม อย่างแรงเลย ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า มันไม่ได้อยู่ที่ความดังของเสียงนะ เสียงฝนกระทบหลังคานี่มันดังกว่าเสียงริงโทนหรือเสียงพูดคุยในศาลานี่เยอะ แต่ว่าที่เราไม่โกรธไม่หงุดหงิดก็เพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติ มันไม่เกี่ยวเรื่องความถูกต้องไม่ไม่ถูกต้อง จะไปเอาความถูกต้องอะไรกับเสียงฝนหรือว่าฝนฟ้านี่ เราคงจะไม่ทำเพราะมันเป็นฤดูฝน ฝนก็ต้องตกเป็นธรรมดา แต่เสียงดัง ในศาลาเพราะพูดคุยกันหรือเพราะเสียงโทรศัพท์นี่ มันผิดที่ผิดเวลา มันคือความไม่ถูกต้อง เราก็เลยเกิดความไม่พอใจ เจอความไม่ถูกต้องมาปรากฏต่อหน้า ก็เลยเผลอ ปล่อยให้ใจเนี่ยไม่ถูกต้องตามไปด้วย เคยเฉลียวใจไหมว่าเวลาใจมันโกรธใจโมโหเนี่ย นั่นแหละคือ ใจไม่ถูกต้องแล้ว และหลายคนเนี่ยปล่อยใจให้ไม่ถูกต้องเนี่ย บ่อยมากนะเวลาเจอความไม่ถูกต้อง เกิดขึ้นข้างหน้าหรือต่อหน้า เป็นมัวสนใจความไม่ถูกต้องที่อยู่นอกตัว จนลืม ดู หรือเห็นความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในใจความไม่ถูกต้องที่ว่าคือความโกรธความหงุดหงิด เพราะการผลักไส อาจจะเจริญสติจะทำสมาธิอย่างไรเนี่ย มันจะไม่มีทางจะได้พบกับ ความสงบหรือความรู้ตัวเลยนะถ้าว่า ไม่เห็นไม่รู้เท่าทันไอ้อาการผลักไสของใจ ไม่ยอมรับ โวยวายตีโพยตีพาย ซึ่งจริงๆก็คือโทสะนั่นเอง นักปฏิบัติธรรม จำนวนไม่น้อยเนี่ยยิ่งปฏิบัติธรรมเนี่ยโทสะยิ่งแรง เพราะว่า มันมีความยึดติดในความถูกต้องมาก พอเจอความไม่ถูกต้องนี่มันจะไวมากเลยมันจะมีปฏิกิริยาอย่างรุนแรงรวดเร็ว ต่อต้านผลักไสไม่ยอมรับ ก็เกิดความลืมตัวเปิดช่องให้ความโกรธเข้ามา ที่จริงเนี่ยมัน มันเป็น การบ้านอย่างดีนะ ที่จะมา ฝึกให้เราได้มาเห็น อาการของใจ อันนี้คือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์ท่านหาเรื่อง นะมาสร้างความป่วน ให้กับจิตใจ ด้วยการเอาไอติม มา มาเสิร์ฟ กลางวัน ก่อนที่จะ หลังจากที่ฉันอาหารเสร็จแล้ว เป็นการล่อให้เห็นไอติมที่มันกำลังละลาย แต่คนจำนวนลูกศิษย์หลายคน มันไปเห็นไอติมที่ละลายนะ แต่ไม่เห็นใจที่กำลังขุ่นมัว ทั้งทั้งที่ความขุ่นมัวความ ความหงุดหงิดนี่มันท่วมท้นใจแต่ไม่เห็น เห็นแต่ไอติมที่ละลาย อันนี้ก็สอบตกนะ แต่ถ้า คนที่ ไวหน่อยก็ แม้จะเผลอไปนะปล่อยให้ความโกรธมัน เผาลนใจแต่ว่าก็ยังมาเห็น รู้ทันความโกรธ แล้วก็เห็นไปถึงขั้นว่าเออมันเป็นเพราะใจไม่ยอมรับใจผลักไส ไอ้สิ่งเหล่านี้นะมัน เหตุการณ์เหล่านี้มันเป็นมันเป็น อุปกรณ์สอนใจของเราได้อย่างดี นะที่ทำให้ เห็นว่า เหตุแห่งทุกข์ที่แท้เนี่ยมันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ใจที่ยึดใจที่อยากอย่างเดียวนะแต่รวมถึงใจที่ผลักไสด้วย ซึ่งที่จริงมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละ อยากกินไอติม มันจึงทุกข์มากเนี่ยพอเห็นไอติมละลายโดยที่ทำอะไรไม่ได้ จากความอยากมันก็กลายเป็นความผลักไสทันที เพราะเราเวลาฉันอาหารเนี่ย ไปตักอาหารนี่มันเคยเห็นอาการ อย่างนี้ของใจไหม เห็นอาจารย์เห็นอาหารไม่ถูกปากขึ้นมาเป็นยังไง เห็นความโกรธเกิดขึ้นไหม บางคนนี่ไม่เห็นนะ พอเห็นอาหารกับข้าวไม่ถูกปากนี่ โยน ช้อนโยน ทัพพี ทันทีเลย อันนี้ก็เรียกว่า เผลอไปแล้ว แต่ว่าถ้าหาว่ากลับมาดูใจเออก็จะเห็นนะ ปัญหาไม่มีที่อาหารที่อยู่ข้างหน้าแต่ปัญหาอยู่ที่ใจ ใจที่ยึดใจที่อยาก และใจที่ไม่หลง ใจที่หลงไม่ทันเห็นความยึดความอยากนั้น รวมทั้งไม่ทันเห็นอาการผลักไส จนกระทั่งโมโหเนี่ย โยนช้อนโยนทัพพีเสียงดังเลย เหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่ขัดใจนี่มัน มันเป็น สิ่งที่สอน นะ ทำให้เราได้เห็นใจของเราได้ดีมากเลย อยู่ที่ว่าจะเฉลียว หรือฉลาดในการมองใจของตนหรือเปล่า อ้าวข้ามเดียวเพื่อนเท่านี้นะเอากราบพระ